สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็ออกทงอีกแล้วเลิกงามยามดีค่ะ เลิกงามยามดีได้เวลาแล้วค่ะ ไป ถามมูค่ะถามมู นี่แหละค่ะทางไปทง ทางไปทงมื้อนี้เปลี่ยนทิศทางค่ะเปลี่ยนทำเลมื้อนี้ เปลี่ยนทำเลค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะชมบรรยากาศท้องทุ่ง ทุ่งนาค่ะ กระท่อม กระท่อมทำใจกระท่อมเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่กับบ่เยินหรอกค่ะหมามากัดไก่ค่ะพี่น้อง ไปเอาเข้าบ้านคือเก่า มาหลายหลายมาจรมาจักว่ามาแตาใส่แน่ เอาอันใดมาเลี้ยงกับบ่บาดบ่ไหวดอกค่ะพี่น้อง กัดมืด ตายกองกันเอเล่เอาเข้าบ้านบัดนี้ <coughs> เมื่อนี้มีลมค่ะลมเป็นเชิงอากาศเย็นๆ เป็นอากาศเย็นๆค่ะพี่น้อง ย่างชมบรรยากาศ เดินชมบรรยากาศค่ะ คุณนะคะท้องทุ่งค่ะ บ้านทุ่งค่ะเพื่อนเอิ้นนะคะพี่น้องค่ะบ้านทุ่ง บ้านแม่พนีเนี่ยเป็นบ้านบ้านทุ่งค่ะ เป็นบ้านทุ่งเพื่อนเอิ้นนะ บ้านโคกก็คือฟังขึ้นไปทางทิศเหนือพุ่นค่ะอันนี้ทางทิศใต้นี่ เพิ่นเอิ้นบ้านทุ่งค่ะพี่น้อง ทางทิศเหนือเพิ่นเอิ้นบ้านโคกค่ะ ยามน้ำมาน่ะบ่ท่วมค่ะทางทิศเหนือน่ะ น้ำสิท่วมทางทิศใต้ทางบ้านพวกแม่พรรณีนี่ค่ะน้ำท่วมให้ท่วมนาน่ะค่ะแต่ว่าก็บ่ท่วมหมู่บ้าน ค่ะ อากาศเย็นค่ะมื้อนี้เย็นเย็นลงอยู่ค่ะ สังเกตค่ะซ้อมมีลมไหมค่ะพี่น้อง ลมแห่งความเย็น ทุ่งไฮ่ทุ่งนากะ มีรถมีลาลงมาได้ค่ะบ่คือสมัยก่อนเนาะพี่น้อง สมัยก่อนมีแต่ยางกับยางเด้ค่ะ พวกแม่พรรณีไปเป็นสาว ไปเฮ็ดให้ปออยู่ฟากซีค่ะแม่น้ำซี ขาขามแม่น้ำซีไปเป็นให้แม่พวกแม่พรรณีเดี๋ยวนี้ขายหมดแล้วค่ะมัน มันลำบากบ่สะดวก นี่แต่ยางย้ำน้ำนะพี่น้องเอ้ยยางบุ ยางบุกน้ำไป แต่ว่าน้ำกับบ่หลายปานใดดอกค่ะ น้ำเพียงเอวเพียงมูนี่ล่ะบุกน้ำไป คันหลายแท้ก็เอาเหี้ยไปจอดผู้แล้วค่ะ ตีนหนองเวียงตีนหมู่บ้านผู้แล้ว ที่เหี้ยเลยค่ะจาก จากไฮฝากซีพุ่นนะคะ ลอกปัวแล้วก็เอาปัวตาก ตากไว้แล้วก็หาบปัว โอ้ยลำบากสมัยตะกอน บ่มีเครื่องทุนแรงบ่มีรถบ่มีลา มีแต่ใส่แห้งบุบใส่แห้งเฮ็ด เราก็เมื่อย ลำบากทุกมื้อนี่ สบายรถลาแลน บ่เมื่อยบ่ล้าค่ะ บ่คือสมัยเก่าสมัยก่อนเนาะค่ะ ค่ะ บรรยากาศดีดีด้วย หลังจากเฮ็ดงานบ้านแล้วก็ลงทง ก็บ่แล้วดอกค่ะก็ยังอยู่เป็นบางขั้นบางตอนกลับไปก็ต้องไป เฮ็ดงานบ้านอีก งานธุรกิจงานที่เฮ็ด นี่แหละค่ะ ลมพัดเย็นเซื่อยเซื่อยค่ะพี่น้อง อันนี้ขึ้นหลังค่ะขึ้นหลังภาพขึ้นหลังไป ทางกลับไปบ้านหมู่บ้านค่ะ ลมเมื่อเนี่ยรู้สึกว่ามีลม เย็น ลมเย็นพัดมา ค่ะพี่น้อง ตามวิถีชีวิต พื้นบ้านของเฮาค่ะ กระท่อมทุ่งนา กระท่อมก็เฮ็ดไว้ซื่อๆดอกค่ะมานาก็บ่ได้เซากระท่อมดอกซุมื้อเนี่ยค่ะ เพราะว่ามาเฮ็ดอย่างละมื้อเนาะค่ะมาวานก็บ่พอมื้อค่ะ มาวานก็ครึ่งมื้อ แล้วจ้อยฮอดบ่พอครึ่งมื้อ ชั่วโมงสองชั่วโมงวานละรถเขาก็ไถเป็นหน้าที่ของรถ ก็แล้วค่ะคันว่าเจียวกับข้าวเดียวค่ะพี่น้องนี่แต่อย่างละข้าว สิมี ได้นั่นแน่ก็คือมาลกหญ้า มาสามมาซ่อม บางมองที่เขาเกิดบ่ดีมองที่สึกหรอ มาสามมาซ่อมเท่านั้นล่ะค่ะที่ได้เฮ็ดเต็มมือ นอกจากนั้นบ่มีแนวเต็มมือค่ะพี่น้อง บ่มีแนวเต็มมือ มาแล้วลูกน้องอะ เสียงรถตาดตาดมาน้ำก้นแล้ว
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปถ่าเทินด้วย
มาพอดีแหละ
เออ
แกเป็นยัง
แม่ยายแจนบ่ได้มาดอกประชุมอสมว่าสั้นลืมไปว่าได้ประชุมอสมสั้นมื้อเนี่ย
ไปยุ่งใส่หัวสมอง
ประชุมมาทำไมหนองคนไทย
เย่
เออไป นี่แหละค่ะลูกน้องลูกน้องเขาหักเป็นลูกพี่ค่ะเขาหมานกว่าแม่พันนีซุมือ ค่ะขอบคุณเด้อค่ะที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชมขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ